ขมวดคิ้วบ่อยๆไม่ดีใช่ไหม คนที่ขมวดคิ้วจนเป็นนิสัยเนี่ยนะฮะจะทำให้เกิดรอยย่นระหว่างคิ้ว นะถ้าตรงกลางระหว่างคิ้วปรากฏรอยย่นเป็นเส้นตรงหนึ่งเส้น นะฮะจะเรียกว่ารอยย่นเข็มทะลุใจฟ้า คนที่มีรอยย่นแบบนี้ จะยึดติดกับมุมมอง ความคิดเป็นของตัวเองจึงมักพลาดโอกาสที่ดี ถ้ารอยย่นเป็นเส้นขวางนะฮะหรือเส้นตรงหลายเส้น จะเป็นคนคิดมากมักมีเรื่องกังวลทุกข์ใจเสมอ นะครับลักษณะเหล่านี้ส่งผลต่ออาชีพการงานและมนุษยสัมพันธ์ ดังนั้นบริเวณหว่างคิ้วจึงเป็นส่วนที่เรียกว่าถุงทรัพยากร เพราะนอกจากจะบ่งชี้ดวงด้านอาชีพการงานในช่วงอายุ 28-29 ปีแล้วยังส่งผลกระทบต่อการขึ้นลงของดวงชะตาตลอดชีวิตอีกด้วย นะครับคนที่มีรอยย่นที่หว่างคิ้ว ใบหน้ามักจะดูเบิ้งตึงเศร้าหมอง ไม่น่าเข้าใกล้ ส่งผลกระทบต่อด้านมนุษยสัมพันธ์ นอกจากนี้นะฮะ หากหัวคิ้วอยู่ชิดกันหรือชิดกันมากจนเกินไปนะฮะหรือขนคิ้วขึ้นไม่เป็นระเบียบควรจะกันขนคิ้วส่วนที่ลุกออกไป นะฮะเพื่อให้ดูสะอาดเกลี้ยงเกลามากขึ้น นะครับ แล้วดูแลอย่าให้มีสิวฝีหรือตุ่มขึ้นบริเวณนี้เพราะจะส่งผลเสียต่อบุคลิกภาพและดวงชะตาของคุณด้วยนะครับเมื่อฟังถึงตรงนี้ Alibàbaอยากจะถามคุณว่าปกติคุณเป็นคนที่ชอบขมวดคิ้วหรือเปล่าครับ แล้วเหมือนที่เก่าไปไหมครับ จริงหรือไม่จริงตรงหรือไม่ตรงอย่าลืมพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ